อย่ากันละพี่น้องเออ เก็บแมทอ่านร่องร่ามจะบงจะบงเดี๋ยวก็ไปให้พี่น้องบอกมานี่ ที่ทำได้ตรงไหนผมแบมดกับผม เอส เอส แปดศูนย์อย่ากับอีซู เอฟ อาร์ สองร้อยสิบกับผมหกโล ถ้ามาเกได้ไหมบายบายกับผมครับโดยความระมัดระวังไม่มีปัญหาอะไรกับผม แต่ถ้าครับก้าวโกงเลียเป็นรอยประมาณทิพร่องรอก็ไม่อยู่ครับ พี่น้องเจอผมไหม กิ่งมาพี่พี่น้องเออดีใส่โลบ้ามาแล้ว กวาดป่าแท้ดีแปลงยายไปคุดซ่ากันต่อละพี่น้อง เดี๋ยวไปชมคลิปต่อการคุดซ่านะพี่น้องนะครับผมก็จบคลิปตอนนี้ก่อนครับผม อ่าคว้ากติดตามช่องวัฒนาเอ่งฉ้วนด้วยครับผม เป็นช่องไม่แต่ผมทำคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผมทางทางรถอาตันซ้ำตัน รอยซี่แปดสิบเดี๋ยวผมก็ทำให้เป็นคลิปเป็นคลิปครับผม ครับ ดูกันนะครับตรงนี้ห้อยควรยังไม่บื้อครับผม บ๊ายบาย กับโดยความระมัดระวัง บรรยากาศตอนนี้นะครับผม ตีสี่ว่าไปเนาะเออตีสี่ บรรยากาศรอบข้างครับผม เป็นสวนปาล์มนะครับ คนครับยอดอย่างนักครับผม ใจจาดีว่า น่าเราก็ว่าบ้าอย่างควัดพี่น้องเออโลไม่ก็ควัดแต่เลย จบการรีวิวเพียงแต่นี้ครับพี่น้องครับผม